อ่ะเพลงต่อไปอีกหนึ่งคนเร็ว ยาวหน่อยยาวหน่อย สวดทรงรู้จักสวดทรงไหม อ่าสวดทรงรูปร่างสวดทรง สวดทรงองเอวทราบ ทราบความหมายไหม ทราบรู้แล้วซาม ดีและไม่ดีซาม เลวซามดีไหมไม่ดี ทรายรู้จักทรายไหมคะ รู้จัก ทรุดโทรมชำรุด เสื่อมไปหมาย หมายไม่ใช่คำ ควบกล้ำนกอินทรีนกอินทรีนกอินทรีเขียนอย่างนี้นะคะ นกอินทรีก็นกชนิดหนึ่งใช่ไหม มัดซี รู้จักนางมัดซีไหม เขียนเหมือนกันไหม อินทรี อินทรีร่างกายนะคะอินทรีต้องมียอยักษ์กลันด้วย เซิร์ดเครื่องสวมศีรษะ นนทรี รู้จักปลานนทรีไหม พุทรา ผลไม้ชนิดหนึ่ง อ้าวร้องได้ไหม สวดทรงสาบจามใจสุดโสมไม้นกอินทรี มัดสีอินทรีมีเสิร์ดนนทรี พุทธาเพรา ได้ไหม อ้าวให้ซ้อมให้ซ้อมให้ซ้อม สวงใสซับแจกวัดโสมนัสฉะเชิงเทรา ตัวทรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอ ให้ซ้อมหลายรอบแล้วนะคะกลุ่มที่หนึ่งส่งใครเร็ว ชูเนื่องใช่ไหมกลุ่มที่สอง ธีรพัฒน์ชูเนื่อง กลุ่มที่สองส่งใคร ส่งใครดูหน้าก่อน ดานุสรณ์ได้ไหม
ขวัญชัย
ขวัญชัยวายุพักใคร อมรการอมรการ อ้าวกลุ่มที่หนึ่งก่อนเมื่อสักครู่นี้กลุ่มที่สอง ส่งไม้ให้อมรการไว้ กลุ่มที่หนึ่งพร้อมแล้วกลุ่มที่สองฟัง
สัวทรงทราบสามสายสุดสมัยนกอินทรีมาซี ข้าม
ร้องเป็นเพลง สวดทรงสาบสามสาย
สุดโสมไม้นกอินทรี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กลุ่มที่สองหยุดก่อนให้กลุ่มที่หนึ่งเขาร้อง
สัวทรง
สาบสามสาย
มา สุดโสมไม้นกอินทรี
มัดซี
มัสซีอินทรีมี เสิน
นนทรี
นซี พุทธาซา
เพรา
ทรงใจซับแสก วัด
โสมนัส
นะ
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา ตัวทอ
ตัวทรอเหล่านี้เรา
ออกเสียงสำเนียงเป็นสอยซอ
อ่าหักกี่คะแนน โอ้โห ใจร้ายไปหรือเปล่า อ้าวหักสามคะแนนเหลือเท่าไหร่ เจ็ดนะเหลือเจ็ดเอากลุ่มที่สองบ้างกลุ่มที่สองบ้างกลุ่มที่หนึ่งฟังให้ดีจะให้เขากี่คะแนน ส่งไมค์ค่ะเอาพร้อมไหม ทุกคนเงียบก่อนต้องฟังก่อนถ้าไม่ฟังนี่ให้คะแนนไม่ถูก
สวด สวดทรงสาบทรงทราย
เรามีเกณฑ์ในการให้คะแนนอยู่
สุดโทมไม้นกอินทรี มัด มัดซีอินอินทรีมี เสิร์
เสิร์ช
เสิร์ เสิร์ชซีพุทธาภา
เพื่อนๆได้ยินไหมดังๆหน่อย
สวนทรายแสกวัด สม มะเอ้ยสมสนัยชาเชิงเทรา ตัวทรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียง
กว่าจะจบได้ อ้าวเสียงเบาไหม เบาเพื่อนๆฟังรู้เรื่องไหม ให้กี่คะแนน อ่าให้หกคะแนนนะคะหกคะแนน สรุปคะแนนกลุ่มไหนชนะ สามเพลงผ่านไปกลุ่มไหนชนะ กลุ่มที่สองนำกี่คะแนน กี่คะแนนคะ อ่าครั้งแรกชนะครั้งที่สองชนะครั้งที่สาม แพ้แพ้ไปกี่คะแนน เขาได้เจ็ด ตรงนี้ได้เท่าไหร่หกเพราะนั้นแพ้กี่คะแนน หนึ่งสองสาม สามใช่ไหมคะ
ก็แพ้ ก็เหลือชนะหนึ่ง
อ่าชนะหนึ่งชนะหนึ่งครั้งหนึ่งเพลงเพราะนั้นกลุ่มที่ชนะก็คือกลุ่มที่ สองนะคะเพลงที่นักเรียนร้องไปทั้งหมดเป็นเพลงคำ ควบกล้ำนะคะนักเรียนก็หาเวลาไปฝึกร้องกันด้วยนะคะจะได้ออกเสียงได้อย่างถูกต้องจำไว้ว่าโสมนัส คำที่ใช้ในปัจจุบันก็คือโทมนัสนะคะไม่มีอะไรการันเลย คำควบกล้ำ นักเรียนยังจำคำควบกล้ำได้ไหมความหมายของคำควบกล้ำจำได้ไหมคะ คำควบกล้ำคืออะไรนักเรียนอ่านพร้อมกัน